Flirt or friendly
Flirt or friendly
reaction story
Friendly
Friendly
คิดว่าอะไร reaction
Friendly
ใช่ไหมเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำปะ
เออ
ไป
เออ
reply story บ่อยๆ Friendly
Friendly
ถามว่าถึงบ้านหรือยัง Friendly
Friendly
จีบไหม
ไม่ friendly อ่ะน่าจะเป็น
แล้วเวลา
feel ห่วงๆว่าแบบ
เออถึงบ้านยังแบบไป hang out กับเพื่อนไงถึงบ้านยัง
ใช่
เพื่อนถามหน่อย
ถึงบ้านเราบอกด้วย
เออ
แล้วถ้าไม่ใช่เพื่อนอ่ะต้องถามว่า
มารยาทไง
ไม่มันเออมันเป็นเหมือนมันคือ friendly
เราเพราะเราไปเที่ยวด้วยกันมาเราก็ถามมารยาท
อ่ะ อ่ะโอเค
ใช่ ส่งของกินให้
เจลลี่
Friendly
Friendly
อาสาไปส่ง Friendly ชวนไปกินข้าว2
Friendly
ต่อ 2
Flirt
Flirt
ก็เนี่ยจะเป็น flirt
Friendly ก็ได้ป่ะแบบเหงาไม่มีข้าว
แล้วมีแฟนไหมแล้วมีแฟนไหม วันนี้ เพราะว่าเป็น friendly
น่าจะ flirt นะใช่ไหมมัน2 ต่อ 2ด้วยอ่ะไม่งั้นก็อาจจะหาเพื่อนไปด้วย
คือถ้าเกิดว่าแบบเออไม่มีใครว่างอ่ะก็มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าจงใจอ่ะเออ
เออ ถ้าแบบไม่ได้ชวนใครเลยเนี่ยถ้ามีชวนเพื่อนคนอื่นแล้วคนอื่นไม่ไปก็เออเอา friendly
เออ
ช่วยถือของให้ Friendly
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 ลูบหัว
Flirt
Flirt
ใช่
หรือเขาอาจจะคิดถึงหมาหรือเปล่าหมาแมว
Flirt
Flirt
ที่บ้านอะไรเงี้ย
Flirt เนาะ
Flirt flirt ร้อย
ออกขวัญดี
Friendly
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 เปิดประตูให้ประตูอะไรอ่ะ
ประต
ประตูรถเหรอ
ู
ประตูรถ
เปิดประตูรถให้
ถ้าประตูรถ ถ้าประตูรถก็
Flirt
flirt
Friendly พอรู้สึกว่า ถ้าบางทีมันมีความแบบเป็นชิ้นโทเขาก็จะแบบนั่งเปิดให้นี่นั่นอะไร
เออก็คิดว่าน่าจะเป็น friendly
ไม่จริงไม่จริง เขาติดเราเขาชอบเรา
ไม่น่าใช่มันอาจจะแล้วแต่คนบางคนอาจจะเป็นมารยาทอยู่แล้ว
โอเคโอเค
ตอบแชทเร็ว
Friendly
Friendly
อาจจะเหงาไงเหมือนพี่ตาเร็วมาก
เหงาไงเราก็เป็นคนตอบแชทไว
ไม่ได้มีใจนะคะแค่มีเวลา
จะมีเวลา
เรามีเน็ตด้วย
ตักอาหารให้
Friendly
ก็ friendly นะเออ
เออแบบเอื้อมไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวเขาไม่กล้าตัก
ใครได้กิน
ส่งเพลงให้
ส่งให้ทำไมอ่ะ
Friendly
อาจจะ flirt
ก็ฟังแล้วก็แบบปลุกใจอย่างเงี้ยส่งเพลงแคปแคป
ส่ง ไม่อะคนเราไม่เคยส่งเพลงให้กันส่งเพลงนี้น่าจะ
ไม่เคยมี moment ส่งเพลงให้
flirt ถ้าสำหรับปิ่นนะ
หรอ
ใช่ถ้าเพื่อนก็ให้มันแบบได้ฟังกันเองแล้วกัน
ถ้าเป็นเพื่อนเราก็แบบมึงไปฟังเพลงนี้ยังแล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงไปอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็ต้องดูความหมายเพลงด้วยนะถ้ามันเป็นแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นอีก
ส่วนใหญ่
feel หนึ่งแต่ถ้าเพื่อนแค่ผูกแค่เปียกอาจจะ
อืม
จะไม่ได้แบบแค่หมูแค่หมีก็ไม่น่า
ไม่ได้มีอะไร friendly
flirt แล้วเออมือข้ามถนน
เออ เหรอ
Friendly เราอาจจะข้ามถนนไม่เป็นอะไรเงี้ย
จับเสื้อดิจับเสื้อ
จับมือเลยนะเออมันต้องถ้าจับเสื้อเกาะแขน
ก็คิดไม่ทันไงแบบไฟเขียวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประสานนี้เลยนะ
ประสานเลยเหรอ
ประสานอย่างเงี้ย
ประสานเหรอมันบอกว่า
จับ
ไม่
ประสาน
มือจับมือ
มันไม่ได้บอกว่าประสาน
มันไม่ได้บอกว่าประสาน
แกตรงนี้ไม่ใช่มือนะเว้ย ตรงนี้คือแขนแต่ถ้าแกแบบ
ถ้าจับมือก็ flirt
ระยะมากๆแกจับมือ
ถ้าจับมือก็ flirt
Flirt ดิ
แต่ว่าจับมือก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วจับนมก็ อาจจะแบบไม่ได้อะไรอะเพราะว่าหัวอย่างเงี้ย
เออ
มันก็ไม่ได้ว่า
นี่ไงขาข้ามก็ทำอย่างนี้ไงแขนหลังแล้วก็ขาข้าม
เออใช่มันก็จับเสื้อ
แต่
ไม่มีอะไรให้คิดไง
ส่วนใหญ่จับแขนเสื้อ
เออโอเคงั้นทุกคนเลือกอะไรอ่ะ
Flirt
เลย
Flirt
แล้วอะไรก็ตอบเลย
ชมว่าเราสวยหรือน่ารัก
Friendly
Friendly
นี่มันยุคใหม่นี่มันยุคใหม่นะคะ
นี่แน่นอน ไม่มีใครมาบูลลี่แล้วใช่ไหมโอเคทุกคนคิดว่าไงบ้างคะคอมเมนต์มาหน่อย
เลิกบูลลี่กัน อืม